ส่องจ๊อบไถดินสวัสดีค่ะ หลังจากตากดินไว้แล้วนะคะ เป็นอาทิตย์กว่าแล้วล่ะ ก็สิได้ประมาณนี้ค่ะนี่ ตอนแรกมันสิเป็นน้ำไปหมดเลย ตอนนี้ก็สิบ่พอเฮ็ดได้แน่แล้วบ่ค่ะ <laughs> ก็เลยลงมาอีก เข้าสู่มื้อที่สามแล้วค่ะ เฮ็ดอยู่นี่ ค่อยเฮ็ดไปเอาค่ะ ตอไม้ก็หลาย มุมนี้ที่เคยเป็นน้ำก็เริ่มแห้งจักหน่อยแล้วค่ะ ดันได้บ่น้อมันคาตอ ตอหลายค่ะ มุมนี้ คันแท่เก่า เพิ่นเสริมด้านหน้าค่ะ เสริมใบดันหม้องนี้ เสริมแขว เขาเอิ้นอิหยังอะ <laughs> เพื่อความดุดันว่าซั้น ก็เลยเอาลองมา ออกมาเฮ็ดงานเบิ่งค่ะ ดินบวมค่ะ หม้องนี้ คันแทเก่าเนาะค่ะ หม้องคันแทเก่ามันก็ไว้ใจบ่ได้อยู่แล้วเนาะ หม้องนี้ก็ตอค่ะนี่ คันแทเก่าแต่ว่าเป็นตอ อืม อืม คอยเซาะข้างนั้นข้างนี้ล่ะค่ะ ได้บ่บุแฮ่งลมอยู่นี่ แต่คนย่างก็บวมอยู่ค่ะ พู้นน่ะ ล้อเหยียบบัดนี้ บ่ขยับเลยจ้ะ ไป พักตอนนี้เอาไว้ซะก่อนค่ะ มันบ่ทันสำเร็จ เพิ่นก็สิไถไล่ดินซะก่อนค่ะ ไล่ดินไปเสริมคันแทคันนั้น โอ้ สีของขี้ดินนี่ค่ะ หม้องดำดำนี่ ซุ่มค่ะนี่ ฝั่งนี้ ฝั่งพู้นบัดแห้งง่ายค่ะ ไถซะก่อนค่ะ แล้วก็ไล่ดินไปทางพู้น ย่ำไปย่ำมาน้ำก็เริ่มซึมขึ้นแล้วค่ะ โอ้ย ตอคือหลายแท้ นี่ค่ะน้ำซึมขึ้นแล้ว เทื่อก่อนไถบ่ได้เลยเดะค่ะนี่ ถอยมาบ่ได้เลยนี่ พอเราได้เฮ็ดแล้วตากดินไว้มันก็ค่อยเฮ็ด ค่อยเฮ็ดได้อยู่เนาะค่ะ ค่อยเฮ็ดเอา นาคำเนาะค่ะ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ คันสิปรับนาก็ค่อยค่อยเฮ็ดเอา ฟ้าวเฮ็ดไว้ค่ะ ก่อนฝนสิตก ซุปีมันก็ตกมาแล้วเนาะค่ะฝน แต่ว่าปีนี้ไร้วี่แววของฝนเลย คันฝนตกมาก็สิเฮ็ดบ่ได้ค่ะ น้ำมันสิหลายโพด แฮ่งนาค่ำ ดันมาใส่คันแทคันนี้ค่ะ ดันตลอดให้เลย อีกเลย เออ พอ หม้องนี้มันเป็นปล่องน้ำขาดค่ะ อัดให้นำเลย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ เอาหยังออก เอาท่อออก เอาออกเฮ็ดหยัง อ๋อ มันคนละระดับกันค่ะ อันนี้ท่อเก่าเพิ่น ให้เพิ่นมาใส่ใหม่เอา มันคนอยู่คนละระดับ ช่วงว่างหั้นเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานดันมาเนาะค่ะ งานดันงานปรับไถนา แต่ว่าไปหลายคนค่ะ ไปหลายคัน สี่ห้าคันพู้นล่ะค่ะ เพราะว่ารถน้อยเป็นคนรับงานค่ะ เพิ่นก็เลยได้ไปนำ เอ้า <laughs> เขาเจ้าบ่ค่อยมาบอกรถใหญ่เด้อค่ะ จักเป็นหยัง เขาเจ้ามักไปแบบถามรถน้อย รถน้อยก็ได้งานจั่งซี้นะค่ะ ก็ค่อยได้มาเอิ้นกัน หรือเพิ่นคิดว่ารถใหญ่สิเอาแพงบ่ บักถั่วนี่ก็อีกประมาณเดือนหนึ่งค่ะ ได้เก็บเกี่ยวเลยนี่ งามคัก มันก็สิโค้งๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าคันแทเก่ามันก็โค้งแหม เฮ็ดแล้วแล้วก็สิได้ประมาณแบบไร่ทางล่างนี่ค่ะ ยาวแบบเดียวกันเลย
ครับผม งานมื้อนี้ก็เฮ็ดได้ประมาณจักสองชั่วโมงนี่แหละครับ ถ้าเฮ็ดอีกก็สิได้อยู่ครับไร่เทิงนี่ แต่ว่าเวลามันบ่มีแล้วครับ ผมสิได้เข้าไปเฮ็ดธุระในบ้านครับ คันแทคันนี้ผมก็สิแต่งมาไว้ซื่อนี่แหล้วครับ ให้มันตรงมาซื่อนี่เลย เพราะว่ามันบ่ทันตรงกันอยู่ ลมครับ หม้องตอนั่นก็ทันได้เอาออกได้ มันเป็นคันแทตัดลงมาหั้นนำ มันก็ยังบวมอยู่ครับ ตากไว้อีก เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งสิกลับมาขึ้นคันแทให้มันแล้วครับ เอาดินออกมากองไว้แล้ว ป้านแนวไว้แล้ว เหลือแค่แต่งใส่ครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ บ่ให้มัน บ่ให้มันล้นลงมาทางพี้เนาะครับ ให้มันตั้งอยู่ทางพี้ส่วนหลาย มัน มันเป็นคำเนาะครับ มันก็เลยเฮ็ดนานแล้วครับ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เป็นนาขั้นบันไดครับ นา มันก็ต้องได้ตากไว้จั่งซี้ล่ะครับ เป็น เป็นงานยืด ยืดเยื้อครับ แล้วบ่เป็น ดีบ่ดีบ่แล้วเลยครับปีนี้ เป็นปีหน้าจั่งซี้แหมครับ นี่มันมาคาตอใหญ่อยู่นี่ครับ ตอดูเก่า หม้องเป็นคำนี่ก็บวมครับนี่ ค่อยเฮ็ดเอาครับ แต่ว่างานก็ ก็เหลือบ่หลายหรอกครับ คิดว่าก็ ก็เอาขี้ขวยพวกนี้ขึ้นคันแทให้เบิดแล้วก็ ผมก็ว่าน่าจะใกล้เคียงแล้วครับ มันสิเหลือก็เหลือตั้งแต่หม้องโนนนี่แหละครับ ครับ จั่งใดจั่งมาเบิ่งนำกันใหม่เนาะครับ มื้ออื่น มื้อนี้สิเข้ามาเฮ็ดธุระก่อน เฮ็ดขึ้นคันแทไร่นี้แล้วก็สิขึ้นไปเฮ็ดไร่เทิงนำครับ ต้นไม้ก็ต้นนั่นล่ะครับ ต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้แหละครับ ต้องเอาลงอยู่ แต่ว่าผมก็สิ สิแต่งนาให้มันได้ก่อนครับ ค่อยเอาลงทีหลัง แต่ว่าสองต้นนี่ก็สิได้เอาลงก่อนล่ะครับ ไร่นี้ก็ต้องถามเพิ่นก่อน เพิ่น เพิ่นสิเลื่อยไวบ่ มันอยู่นาเจ้าของบ่เป็นหยังดอกครับ เอาลงยามใดก็ได้ ครับ คลิปนี้ก็สิปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะครับ ขอบคุณที่กดติดตามครับ มีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาบอกให้เด้อครับ มีเทคนิคการเฮ็ดดีๆครับ นี่ครับ ผมฮอยดันผมบ่งามนะครับมื้อนี้ <laughs> ผมถอดสกีออกครับ ผมแต่งใบมีดแล้วผมก็ถอดสกีออก โอ้ ดันยากครับ มันมันบ่มีสกีรองไว้มันดักครับ เป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่ แต่ว่าม้วนดินน่ะดีครับ ดันเบารถดี ย้านได้ใส่สกีคืนไว้อยู่ครับ จั่งว่าผมบ่ทันขึ้นคันแทมื้อนี้ครับ มันเฮ็ดยากครับ มันบ่ทันชินมือครับ เราก็เฮ็ดเทื่อแรกพร้อม บ่มีสกีนี่ เอาจั่งซั้นล่ะครับ เดี๋ยวจั่งเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อน สวัสดีครับ